ตำบลพังทุย หรือที่เรียกว่ากุดอีทุย มีความหมายมาจากคำว่ากุดเป็นชื่อของหนองน้ำ พังเป็นชื่อของช้างเพศเมียชื่อทุยเป็นช้างหางทุยหรือช้างหางด้วน ปัจจุบันได้เปลี่ยนชื่อเป็นทางการว่าพังทุย มีนายตระกูลทองสาเป็นกำนันตำบลพังทุย ทิศเหนือ ติดต่อกับเขตตำบลเขาสวนกวาง อำเภอเขาสวนกวาง ทิศตะวันออกติดต่อกับเขตตำบลบัวเงินอำเภอน้ำพอง ทิศใต้ติดต่อกับเขตตำบลทรายมูลอำเภอน้ำพอง ทิศตะวันตกติดต่อกับเขตตำบลหนองกุง อำเภอน้ำพอง ซึ่งตำบลพังทุยมีทั้งหมด 13 หมู่บ้าน พื้นที่ทั้งหมด 38 30 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 23,936 ไร่ สภาพทางสังคม ตำบลพังทุยมีจำนวนประชากรทั้งหมดแบ่งเป็นเพศชาย 2,277 คน และเพศหญิง 2,330 คน ประกอบอาชีพเกษตรกรรม รับจ้างค้าขาย พนักงานบริษัทรับราชการ รัฐวิสาหกิจและอาชีพอื่น ๆ รายได้เฉลี่ยครัวเรือน 238,104 บาทต่อครัวเรือน และรายได้เฉลี่ย 74,185 บาทต่อคนต่อปี ส่วนที่ 2 ด้านความเป็นมาของโครงการในปี 2568 จังหวัดขอนแก่น ได้คัดเลือกตำบลพังทุย อำเภอน้ำพองเป็นตัวแทนระดับจังหวัด โดยกระบวนการขับเคลื่อนสารสนเทศตำบลต้นแบบในระดับจังหวัด สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดขอนแก่น ได้จัดทำโรดแมปและแต่งตั้งคณะทำงานทีมบูรณาการขับเคลื่อนการดำเนินงานลงวันที่ 16 ธันวาคม 2568 และจัดกิจกรรมประชุมสร้างความเข้าใจแลกเปลี่ยนเรียนรู้การวิเคราะห์ข้อมูลด้วยโปรแกรม CIA กลุ่มเป้าหมายประกอบด้วยผู้บริหารเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำพอง กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชน และผู้แทนในตำบลเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนรวม 35 คน ดำเนินการที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลพังทุย ผู้ใช้งานสามารถวิเคราะห์ข้อมูลที่สำคัญต่างๆ ของชุมชนในการจัดทำระบบสารสนเทศชุมชนให้ไปตามเกณฑ์เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต 5 ด้าน ได้แก่ สารสนเทศเพื่อการพัฒนาด้านอาชีพ สารสนเทศเพื่อการจัดการทุนของชุมชน สารสนเทศเพื่อการจัดการความเสี่ยงของชุมชน สารสนเทศเพื่อแก้ไขปัญหาความยากจน สารสนเทศเพื่อการบริหารจัดการชุมชน ผลการวิเคราะห์ข้อมูลชุมชนด้วยโปรแกรม CIA ระดับหมู่บ้าน ดังนี้ หมู่ที่ 1 บ้านพังทุย หมู่ที่ 2 บ้านสีฐาน หมู่ที่ 3 บ้านหัวบึง หมู่ที่ 4 บ้านโศกม่วง หมู่ที่ 5 บ้านดงเรือง หมู่ที่ 6 บ้านนาขาม หมู่ที่ 7 บ้านหินลาด หมู่ที่ 8 บ้านหนองบัวเงิน หมู่ที่ 9 บ้านสนามบิน หมู่ที่ 10 บ้านพังทุย หมู่ที่ 11 บ้านหัวบึง หมู่ที่ 12 บ้านหนองทุ่ม หมู่ที่ 13 บ้านนาขาม จากการวิเคราะห์ข้อมูลเปรียบเทียบคุณภาพชีวิตเชิงพื้นที่ในระดับตำบล เลือกประเด็นการพัฒนาที่เร่งด่วน และสำคัญที่สุดอันดับหนึ่งคือการพัฒนาด้านอาชีพเป็นจำนวนร้อยละ 18.46 จึงนำไปสู่ โครงการสร้างมูลค่าเพิ่มในการผลิตปุ๋ยจุลินทรีย์คู่แฝดพัฒนาดิน พัฒนาชีวิตคนตำบลพังทุย ภายใต้หัวข้อไผ่ซางหม่นขุมทรัพย์แห่งธรรมชาติสู่นวัตกรรมเพื่อความยั่งยืน
การทำปุ๋ยจุลินทรีย์ หมักคู่แฝดนะครับ ที่เราทำเนื่องจากว่า เรามีฟาร์มโคนมฟาร์มโคเยอะ เอาใช้ปุ๋ยจากมูลวัวมาใช้ประโยชน์ แล้วก็ไผ่ที่เราปลูก ต้นไผ่ซางหม่นนะครับมาเป็นวัสดุ แล้วก็เรามีดินที่เสื่อมโทรมเสื่อมสภาพ อยากจะให้มา พัฒนานะครับ แล้วเอาไปบำรุงดินให้มีความ อุดมสมบูรณ์ขึ้นนะครับ
ปลอดภัยใหญ่แซ่บ ยอดปุ๋ยจุลินทรีย์คู่แฝด
อีกทั้งตำบลพังทุยยังขับเคลื่อนสารสนเทศตำบลต้นแบบให้ไปตามเกณฑ์พัฒนาคุณภาพชีวิตทั้ง 5 ด้านได้แก่ 1. สารสนเทศเพื่อการพัฒนาด้านอาชีพ สามารถทำไม้กวาดดอกหญ้าเฉลี่ย 10 ด้ามต่อคนต่อวัน มีรายได้เฉลี่ย 3,000 ถึง 5,000 บาทต่อเดือน ซึ่งมีจำนวนครัวเรือนที่ทำไม้กวาดดอกหญ้าในตำบลจำนวน 165 ครัวเรือน 2. สารสนเทศเพื่อการจัดการทุนของชุมชนจำนวนครัวเรือนที่มีการเก็บออมเงินจากข้อมูลจปฐปี 2567 พบว่า มีการเก็บออมเงินจำนวน 1,436 ครัวเรือนคิดเป็นร้อยละ 100 และมีการจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตจำนวน 6 กองทุนมียอดเงินออมทรัพย์สะสม รวมจำนวน 385,326 บาท 3. สารสนเทศเพื่อการจัดการความเสี่ยงของชุมชน ได้จัดกิจกรรมประชาคมค้นหากลุ่มเสี่ยงติดยาเสพติด กิจกรรมการจัดตั้งศูนย์ CI ในระดับตำบล การดำเนินงานการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดของตำบลพังทุย ทำให้บ้านพังทุยหมู่ที่ 1 ได้รับรางวัลหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินดีเด่น ระดับจังหวัดประเภทรางวัลชนะเลิศประจำปี 2561 และปี 2562 เป็นศูนย์เรียนรู้กองทุนแม่ดีเด่นระดับจังหวัดประจำปี 2568 และได้ดำเนินงานมาจนถึงปัจจุบันขยายผลไปทั้ง 13 หมู่บ้านในตำบลพังทุย จนทำให้เกิดโรงเรียนผูกมิตรวิทยา เพื่อแก้ไขปัญหาความรุนแรงของยาเสพติด 4. สารสนเทศเพื่อการแก้ไขปัญหาความยากจนประกอบด้วย กิจกรรมการช่วยเหลือครัวเรือนเป้าหมายในระบบ TP Map ในเขตพื้นที่ตำบลพังทุย โดยได้รับมอบพันธุ์ผัก และต้นกล้าให้ครัวเรือนได้นำกลับไปปลูกเพื่อเป็นแหล่งอาหารต่อไป 5. สารสนเทศเพื่อการบริหารจัดการชุมชนประกอบด้วย การแบ่งปันอาหารในชุมชนกิจกรรม 1 ตำบล 1 ถนนกินได้ โดยจัดกิจกรรมบริเวณทางเข้าหมู่ที่ 3 ถึงหมู่ที่ 11 กิจกรรมศูนย์แบ่งปันโดยใช้วัดซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจคนในชุมชน เป็นศูนย์หลักในการเพาะเบี้ยผักและกล้าผักเพื่อใช้แจกจ่ายและแบ่งปันให้แก่คนในชุมชน กิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์ของตำบล กิจกรรมปลูกผักแบ่งปันครัวเรือนเปราะบาง กิจกรรมการปรับปรุงภูมิทัศน์ตามโครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกัน กิจกรรมจิตอาสาทำความสะอาดวัด กิจกรรมการเพาะเบี้ยผักเพื่อแจกจ่ายให้คนในชุมชน และการยึดหลักประชาธิปไตย ตำบลพังทุยมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์กิจกรรมในรูปแบบสื่อโซเชียลมีเดียเช่นเว็บไซต์และ Facebook องค์การบริหารส่วนตำบลพังทุย เว็บไซต์และ Facebook สำนักงานพัฒนาชุมชนน้ำพอง YouTube AOT 143 Intersumi กลุ่ม Facebook พังทุยรักตำบลพังทุย และกลุ่มไลน์อื่น ๆ อีกมากมาย โครงการการจัดทำสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตดีเด่นระดับจังหวัดขอนแก่นประจำปีพุทธศักราช 2568 จัดทำโดยกลุ่มงานสารสนเทศการพัฒนาชุมชนสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดขอนแก่น